ขนลุกตลอดเลยถ้าเป็นปู่นี่พี่นะให้พี่ดูอะไร
อืม อืม
พี่มันนี่พี่มาถ่ายตรงนี้นะเห็นไหมน่ะชัดเจนมากเลย
ไหน อ่า ตรงไหน
เนี่ยน่ะ165
165ไหนไหน ตรงนี้หรือเปล่า
ใช่
นี่เนาะ
ใช่ดำๆชัด
อ๋อตรงนี้165อันนี้เห็นไหม เห็นไหม เออ เห็นไหมครับ อันนี้เนาะ13หรือเปล่า แล้วแต่ใครจะมองดำๆเนี่ยนะดำๆน้องก็ชี้มาให้ดูตรงนี้ครับ
ห้าแล้วมองคนห้ากัน
อ๋อ665ก็ได้อ่ะ
เจนเหมือนมีคนเขียนไว้เลยอะค่ะเหมือนมีคนเขียนไว้ไหม
เหมือนเออใช่เนาะ
เหมือนมีคนเขียนไว้อะ
เออ ดำชัดเจนเหมือนกับมีคนเขียนไว้อ่ะ
ใช่
บางคนเห็น18นี่
พี่ แล้วก็มีแปดข้างหลัง
ไหน
มีแปดข้างหลังตรงถ้าไม่ห้าก็สามมีแปดข้างหลัง 638 1638สี่ตัวพี่
เดี๋ยวได้เอียงมาอย่างนี้ หนึ่งอุ้ยคนลุก
เห็นไหม
เห็นแล้ว
เห็นแปดยัง
เห็นแล้ว
ชัดมาก 1638นี่แหละค่ะเอาไปจับเอาเลย
โอ้ย เนาะ
ตรงนี้เลย ใช่เขาจะให้แล้วเนี่ยแหละ
ชัวร์ ให้ตรงนี้แน่
ใช่
อืม
เลขแปดอยู่ข้างในเลย
อืม
1638
อืม16อะไรนะ
1638
1638
แต่ถ้าไม่58ก็ถ้า
อ่า
เลขห้ากับเลขสามมันเหมือน
ชัดเจนไหม
ใช่ 16
เห มือนมีคนเขียนไว้เนาะ
1658หรือ 1638ชัดมากอะค่ะ
อ่า มันสีดำอ่ะเออ
เออเป็นสีดำเออเห็น
สีดำชัดเจนมาก
ชัดมากเหมือนคนเขียนไว้เลย
นี่ขอดูชัดๆหน่อย
เอาขอขึ้นมาดู
ขอโทษค่ะ
ตรงไหน
นั่นนะครับแม่ดำๆนะครับ
นี่ไงจอย
คูณไว้เหมือนคนเขียนไว้อะค่ะ
มันหมึกดำ
เออมันเหมือนหมึกดำ
ถ่ายมาได้ชัดมากเลย
ไหนไหนท่านถ่ายมาชัดใช่ไหม
388ก็เห็นชัด
นี่ไงจอย
อ่า อ่า
16
แปดจะอยู่ข้างใน
1 163นี่เป็นเลข3
อ่า
163หรือ165แล้วแต่คนจะมอง
163
อือ
ใช่ไหมคะ
เห็นไหมชัดจังเนาะ นี่
เหมือนกับคนเขียนไว้เนาะ
ดูอ่ะ
เหมือน
เหมือนคน
เออ
กับคนเขียนไว้แหละ
เขียนไว้นะ
เหมือนคนเขียนไว้เลยหมึกสีดำปวดผายหน่อยเถอะนางฟ้าเอ้ยลูกหลานให้ยากจน
อืม
โอ้ยฝนยังบ่ตก
ปนให้ใครมาเขียนให้ก็ไม่รู้นะคล้ายๆกัน นะส่วนตัวเลขผมไม่พูดดีกว่าให้ดูเอาเองนะให้ดูเอาเองโอเคนะครับ ใครไม่ทันให้แคปไว้ใครไม่ทันให้แคปไว้อ่ะ
ปรับตัวเลขเลยหลวงตามหาแสงนางฟ้า โอ้เธอทำไมลูก
កូនចៅក៏ងូណ
อีกมะนาวหลวงตาพี่โตเออ จ้า
ទៀតអុយជួយអើយកូនចៅងូងូទិញឲ្យមុនទៅទេអុយទិញអុយណាទីមកតែចមោក៏ប្រកែកប្រកែកប្រកាប្រកែកមុនទៀតឲ្យចេះកូនចៅងូណធ្វើយ៉ាងចេណាកូនចៅក៏បានរៀនបានសូត្រ
นู่นนะ42037 ฮะ 420
ไหนอาจารย์ลองบิดมาดูทางนี้หน่อยบิดมาดูทางนี้หน่อยครับ อาจารย์เห็นเป็นเลขอะไร เห็นเป็นเลขอะไร
42037
420แล้วก็37
37
กินนี่ส้น
กิโลจอมปลวกหน่อยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเห็นว่ามีการทำพิธีใกล้วันส่องกันอีกแล้วค่ะ
พี่ไปถ่ายจากนี้เห็นไหมน่ะชัดเจนมากเลย
ตรงไหน
เนี่ยนะ165
165ไหน ตรงนี้หรือเปล่า
ใช่
นี่เนาะ
ใช่ดำๆชัด
อ๋อตรงนี้165อันนี้เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมครับ
แล้วก็มี8ข้างหลังมี8ข้างหลังตรงถ้าไม่5ก็3มี8ข้างหลัง638 1638 4ตัวพี่เห็นไหม
เห็นแล้ว
เห็น8ยัง
เห็นได้แล้ว
ชัดมาก1638
ขาดอีก2ตัวได้รางวัลที่1แล้วนะคะ
โอ้จะครบ6แล้วฮะ
จุดนี้คือเป็นหลักกิโลเมตรที่8ในตำบลคาละแมะของศรีขอรภูมิสุรินทร์ค่ะคุณผู้ชมนอกเหนือจากจะมีคนมาส่องกิ่งไม้กันแล้วเนี่ยมีร่างทรงเดินทางมาจากบุรีรัมย์ด้วยมาที่หน้าศาลนางฟ้าแสงมณีข้างๆกันกับกิโลเมตรของจอมปลวกนี่แหละนะคะแต่ระหว่างที่ประกอบพิธี มันต้องมีแบบนี้สักหน่อยค่ะ ไม่พูดไม่จาไม่อะไรมากมายนะคะแต่เหมือนกับมีการทักทาย
เล่นกันไกลไข่
ผ้าไหมดิฉันว่าเหมือนไข่2ใบ1.50 บาทเด็กๆเราก็เล่นกันแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมแน่นอนว่าชาวบ้านพอเห็นโอ้โหจดใส่กระดาษกันใหญ่เลยค่ะคนนี้มาขอโชคขอลาภกันแน่นเลยนะคะแผงค้าสลากก็มากันแน่นเหมือนกันบอกว่าซื้อใส่มือรอเอาไว้แล้วพรุ่งนี้เปิดจอรอ34ได้เลยเราถ่ายทอดสดเหมือนกับคุณนั่งอยู่ด้านหน้ากองสลากติดตามกันได้นะคะ
ครับ
จอมปลวกหนึ่งค่ะเป็นหลักกิโลเมตรจอมปลวกที่ว่ากันว่าให้หวยถูกติดกันมา20งวดซ้อนแล้วนะคะ แล้วพอเนี่ยใกล้หวยจะออกคนก็เลยไปที่หลักกิโลเมตรที่มีจอมปลวกขึ้นครอบอยู่นี้จนแน่นเนืองริมถนนไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า20งวดซ้อน เนี่ยหลักกิโลนี้นะคะหลักกิโลเมตรที่8ค่ะตำบลคาละแมะไปตำบลตรึมอยู่ในพื้นที่อำเภอศรีขอรภูมิของจังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวต้องรบกวนพี่แป๊ะช่วยเป็นล่ามให้ด้วยนะคะข่าวนี้นะคะเนื่องจากว่าตอนที่ชาวบ้านเขาเอาของเส้นไหว้มาไหว้ขอโชคขอลาภกันเนี่ย มีคนมาประกอบพิธีด้วยค่ะพี่แป๊ะคะแล้วมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเกิดอาการแปลกๆตัวสั่นขึ้นมากระทันหัน
เป็นยังไงฮะหนาวเหรอฮะ
องค์ลงค่ะ
องค์ลง
แล้วก็เลยสื่อสารคุยกับใครก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คุยเป็นภาษาเขมร พี่แป๊ะพอได้ไหมอ่ะ
ก็โมปินาบอง
นั่นล่ะค่ะเขาคุยกันเสร็จแล้วเขาจับใจความแปลกมาอย่างนี้นะพี่แป๊ะเขาบอกว่าตรงเนี้ยหลักกิโลเมตรที่8ตรงเนี้ยแถวเนี้ยเดิมเป็นปราสาทเก่า
ครับ
แต่ว่าตอนที่องค์ลงเนี่ยนะคะ ไม่ได้บอกว่าองค์ไหนลงนะคะแต่ว่า เจ้าที่ตรงนี้แม่นางฟ้าแสงมณีไม่อยู่ขึ้นสวรรค์ไปสวดมนต์ นางฟ้าแสงมณีจะลงมาให้เลขเป็นบางเวลาแล้วร่างทรงก็ทำนิ้วมือชูขึ้นมานะ2 นิ้ว4 นิ้วบางทีก็กำมือบ้างคนก็ตีเป็นตัวเลขกันไปต่างๆนานาแล้วก็พูดเป็นภาษาเขมรที่แปลว่าล่างด้วย
ครับ
ชาวบ้านก็ตีความกันไปมากมายเลยค่ะสำหรับวันแห่งความหวังในวันพรุ่งนี้นะคะ
โอ้โห ยกนิ้วมือ
ยกนิ้วมือแล้วก็คุยเจรจากันเป็นภาษาเขมรค่ะแล้วก็นี่เต็มแถบ2แนวเลยค่ะ
เป็นแถวเป็นแนวเลย
20 งวดซ้อนค่ะเขาบอกหลักกิโลเมตรนี้
ครับ